ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะจะพามาดูที่สวยๆหนึ่งแปลงข้างหน้าเนี่ยตรงไปเนี่ยจังหวัดลพบุรีอีกแค่สามกิโลเองดูรถดิครับกำลังวิ่งกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ขาดสายเอาง่ายๆเส้นนี้นะใจเย็นๆเดี๋ยวผมพาไปดูที่สวยๆนะครับอยู่ข้างหลังผมนี่แหละ อันเนี้ยผมข้ามมาอันนี้คือคลองนะเนี่ยในคลองน้ำแต่น้ำเขายังไม่ปล่อยนะครับตรงไปอีกแค่กิโลเดียวเป็นเส้นทางก่อสร้างรถไฟรางคู่ลอยฟ้านะ รถไฟ นะครับรางคู่แล้วก็ลอยฟ้าอีกแค่ประมาณเนี่ยกิโลเดียวก็ถึงนะครับ ตรงข้ามนี้เขาเรียกว่าวัดยางนรังสีนะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดลพบุรีตรงไปที่จังหวัดลพบุรีนะแต่ถ้ามาทางนี้เนี่ยไปทางนี้ไปกรุงเทพนะครับไปกรุงเทพไปสายเอเชียทีนี้ที่ที่ผมจะพามาชมเนี่ยนะนี่มันอยู่ตรงนี้ นี่ที่โล่งนี่เลยใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูแบบ ให้ละเอียดนะนะเจ็ดไร่นะครับเจ็ดไร่โฉนดคุดแดงด้วยนะเป็นโฉนดสมัยนั่นแหละรัชกาลที่ หกเจ็ดอะไรนู่นเลยอะนะสมัยเก่าพูดง่ายๆนะครับแต่เป็นคุดแดงนะครับเป็นโฉนดถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึง ผมพยายามให้ดูนะว่ารถเขาเยอะจริงๆนะครับ เลยไปนี่ก็เข้าตัวเมืองนี่ก็ ถนนก็โอเคนะเส้นทางคมนาคมสะดวกสบายนะครับ แปลงที่ผมจะพามาชมเนี่ยเจ็ดไร่ขายยกแปลงก่อนนะ สี่จุดเจ็ดห้า ล้านอ่า สี่จุดเจ็ดห้า ล้านเป็นดินที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับ มีข้อดีข้อเสียนะครับอ่าเดี๋ยวดูก่อน ที่เห็นเนี่ย ที่ที่ว่างทั้งหมดอ่ะง่ายๆจากเนี่ยจากต้นมะพร้าวเนี่ยที่เขาตัดไปแล้วเนี่ยนะตรงไปเลยนะครับอีกสองร้อยกว่าเมตรนะครับฝั่งนี้ก็ไปจบบ้านหลังนี้เลยเนี่ยบ้านหลังใหญ่เนี่ยแต่บ้านนี้ไม่ได้อยู่ในที่เรานะเนี่ยบ้านหลังใหญ่เนี่ยหน้ากว้างนี่ก็ประมาณ ตกประมาณหกสิบเมตรได้เนี่ยหน้ากว้างเนี่ยนะหกสิบเมตรนะครับลึกนี่ก็สองร้อยกว่าเกือบสามร้อยอ่ะเพราะมันเจ็ดไร่ใช่ไหมล่ะ ที่เห็นโล่งนี้ทั้งหมดเลยที่ของเราเอาง่ายๆ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะมีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านหลังใหญ่หลายหลังเนี่ยนะฮะทีนี้จุดเสียก่อนนะอันนี้มันดีคือมันอยู่ในแหล่งคมนาคมนะครับชุมชนไฟฟ้ามีอยู่แล้วประปามีอยู่แล้วตรงเนี้ยมันต่ำกว่าถนนตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ก็ประมาณสักเมตรกว่าๆแต่ก็มีทางลงให้อ่าเนี่ยเห็นไหม ที่เหลือไม่ได้มีอะไรที่มีปัญหาเลย ฝั่งนู้นนะ การคมนาคมนี่อย่างที่เห็นนะรถขวักไขว่เลยอะ่ะมีไฟทางตลอดนะครับแล้วก็ใกล้จังหวัดลพบุรีขับรถห้านาทีก็ถึงนะครับไปกรุงเทพก็ประมาณสักร้อย เอ่อร้อยสามสิบกิโลประมาณนะขับรถก็ประมาณประมาณสองชั่วโมงแล้วกัน เนี่ยนะครับอันนี้ดูง่ายๆก่อนนะทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน หันหน้านะจากที่ผมยืนเนี่ยไปถึงตรงนู้นนะที่หลวงนะที่หลวงที่เขาเว้นวรรคไว้เยอะเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะตรงนี้เป็นที่ใครก็ที่หลวงง่ายๆนะฮะตรงนี้มันจะเป็นเนี่ยจากตรงเนี้ย คือที่เราอ่ะง่ายฝั่งนี้คือที่เราอันนี้คือที่หลวงนะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ที่หลวง <laughs> ง่ายๆอะครับ ทีนี้หันหน้าจากในที่เราเนี่ยออกไปตรงเนี้ยตะวันตกครับตะวันตกผมรีวิววันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับแดดแรงมากวันนี้วันอะไรนะเกิดสุริยคราสเหรอ เนี่ยอันนี้เขตที่หลวงหมดเลยนะครับ เดินดูอีกรอบหนึ่งข้างหน้านะครับข้างในมันไม่มีอะไรนะครับ มันไม่ได้ต่ำมากหรอกมาถมขุดบ่อนะเอาดินมาถมได้สบายสบายทีนี้จุดขายเนี่ยผมบอกอย่างนี้แปลงเนี้ยนะไฟฟ้ามีอยู่แล้วล่ะ แปลงเนี้ยคือมันติดทางที่มันกำลังจะเจริญ ท่านดูรถเอาละกันนะครับฝั่งนู้นนะผมเรียกว่าฝั่งนู้นละกัน อ่าเยอะหรือเปล่าล่ะ อ่ารถจริงๆนะครับแล้วดูจำนวนบ้านเรือนเอา ตรงข้ามเนี่ยนะ นี่มีร้านคงร้านค้าเยอะเลย นี่เป็นวัดด้วยนะเป็นโรงเรียนด้วยนะครับตรงไปเนี่ยเป็นโรงเรียนมัธยมใหญ่ๆอยู่หลายโรงเรียนโรงเรียนวิทยศึกษาเป็นโรงเรียนใหญ่ของลพบุรีก็อีกสักสองกิโล ตรงไปนะข้ามสะพานนะ ข้ามสะพานมันมีสะพานข้ามเป็นสะพานคอนกรีตนะครับ ส่วนตรงมาทางเนี้ยก็มีโรงเรียน โรงเรียนใหญ่อีกเป็นระดับมัธยมนะครับโรงเรียนดงตาลวิทยาคมนะครับหลายหลายหลายโรงเรียนแล้วกันนะครับเส้นนี้นะ อันนี้กำลังจะบอกของเรานี่สุดเขตคอนกรีตพอดีเลยไปนี่ก็เป็นลูกรังละ นะอันนี้อันนี้ชัดเจนนะครับไม่มีอะไรงงเนาะดูไฟทางฝั่งนู้นนี่พึบพับ ป่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูอีกนิดนึงถ้ามองไปอย่างเงี้ยนะมันจะต่ำประมาณสัก สองเมตรนะครับประมาณนะ แต่ไม่ใช่ที่เหวนะครับที่ปกติลองดูข้างๆดิ เขาเป็นอย่างนี้กันหมดนะฮะแล้วก็ปลูกบ้านบุกเรือนกันนะครับสนใจแปลงนี้นัดหมายล่วงหน้าหนึ่งวันนะนัดหมายล่วงหน้าหนึ่งวันศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้าพยายามนัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับไม่นัดแล้วมันเดินดุ่มๆผมบอกที่ละเอียดไม่ดีนะครับต้องให้เกียรติเจ้าของด้วยนะครับไม่ใช่ว่านึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปรบกวนให้เกียรติกันนิดนึงก็คือนัดหมายกันก่อนก่อนเข้ามานะครับบางทีมันดูไม่ดีไงใครไปใครมาบางทีเขาไม่รู้เราต้องบอกกล่าวเขาก่อนนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวพาดูในระดับหนึ่งก่อนคร่าวๆดินเป็นดินร่วนน้ำตาลนะ ดินร่วนน้ำตาล อ่า จบเขตรั้วนั่นเลย บ้านหลังเนี้ยเขาอยู่ติดเขตรั้วพอดีนะครับอยู่ติดเขตพอดีเลยท่านมาสร้างบ้านหลังอย่างนี้ยังได้เลยเนี่ยท่านสร้างตรงข้างหน้าเนี่ยแล้วข้างหลังท่านก็ทำสวนเนี่ยเหลือเฟือ เอ่อเจ็ดไร่สี่จุดเจ็ดห้าล้านนะครับราคาลดได้ไม่เยอะนะครับโฉนดคุดแดงแล้วก็ค่าโอนค่ารังวัดเดี๋ยวเจ้าของออกให้ครับ อันนี้เขายังไม่ได้ปลูกอะไรนะเจ้าของต้องการใช้เงินนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าผมบอกว่าต้องการใช้เงินแล้วท่านจะมากดราคาให้ถูกที่สุด คือหลายๆท่านไปติดนิสัยไงถ้าเจ้าของบอกว่าขายด่วน เงินร้อนต้องการใช้เงินนี่เอาละเข้าจังหวะกูแล้วกูกดราคาสุดๆอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะครับ คือเขาขายเพราะว่า คนในครอบครัวเขาป่วยนะครับคนครอบครัวในป่วยเอาเงินไปรักษา นะครับพูดกันอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ไม่อยากให้ใช้ตรงเนี้ยเป็นโอกาสอะโอกาสที่ท่านจะกดราคามันไม่ใช่นะครับดูความเป็นจริงดูจังหวะคนนะครับคนล้มอย่าไปข้ามคนล้มอย่าไปซ้ำครับ อันนี้เป็นร่องน้ำนะฮะร่องน้ำตรงนี้ไม่ได้อยู่ในเขตเรา ส่วนข้างๆเนี่ยเขาก็ปลูกป่าชะอมนะเป็นต้นชะอมทั้งหมด ผมยืนอยู่ตรงนี้อ่ะดูนะให้ดูรถนะครับ เห็นไหมฮะ เลยไปขวามืออย่างที่บอกประมาณไม่ถึงกิโลไปสี่แยกใหญ่เลยนะเขาเรียกว่าสี่แยกโพธิ์ต้นโอ้โหอันนั้นกำลังก่อสร้างรถไฟลอยฟ้านะรถติดเพียบเลยครับ อันนี้เขาปลูกชะอมปลูกข้าวโพดนะ อันนี้มะม่วงมะม่วงเมล็ดนะพวกนี้นะฮะ เนี่ย ดูแล้วกัน อ่าตรงนั้นก็เป็นแนวมะพร้าวไป เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ขอบเขตมันก็เป็นประมาณนี้นะ ลองดูนะครับเผื่อหลายๆท่านชอบเป็นแค่ทางเลือกเท่านั้นแหละครับไม่ได้ว่าแปลงนี้ดีที่สุดแต่ผมมองคือ มันอยู่ในแหล่งที่กำลังเจริญนะครับ ผมเดินดินยวบยวบยวบเลยนะเพราะดินมันฟูเขาไถไว้นะครับ อ่ะเนี่ยฮะยันสุดเขตข้างหลังเลย บางทีมันหลอกตานะที่มันกว้างมากนะครับ หกสิบกว่าเมตรนะเนี่ยมันกว้างนะครับ ดูดิมันกว้างไหมล่ะ เดินเหมือนเดินเดินแคบๆอ่ะจริงๆไม่ใช่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ ยันสุดเขตนะครับ นกเพียบเลยเนี่ยให้ดูบรรยากาศ ท่านมาทำสวนได้นะข้างๆเขาก็ปลูกกล้วยนะปลูกกล้วยปลูกอะไรของเขาอะนะฮะ สัพเพเหระเต็มไปหมดนะอันนี้ก็เป็นข้าวโพดอย่างที่บอกนะครับน้ำปีห้าสี่ไม่ต้องกลัวครับไม่เหลือครับห้าสี่นะท่วมครับ ที่ไหนก็เอาไม่อยู่ครับ ท่วมจริงๆแต่ปีปกติไม่ท่วมครับ อ่ะไป ไอ้ตรงนี้ที่มันสูงเพราะมันเป็นคันเขาคันไปขุดคันไว้เพราะว่าเขาขุดร่องตรงนี้ไงขุดร่องแล้วมาทำเป็นคันดินไว้แปลงนี้ต้องรางวัดก่อนนะครับ เห็นโฉนดแบบเก่าๆนี่อย่าไปตกใจว่าโฉนดปลอมนะบางทีบางโฉนดนี่ไม่ได้เปลี่ยนมือนะฮะเก่ากึกก็มีนะครับ หลายๆท่านนี่อนุรักษ์ของเก่านะโฉนดเก่านี่เก็บไว้ให้ดีแล้วกันครับ เนี่ย โอเคไหมล่ะดูดินเอาดิ ดินปกตินะครับ พื้นที่ปกตินะครับอย่าเห็นว่าผมที่ยืนเนี่ยสูงตรงนี้ต่ำเดี๋ยวจะไปมองว่าขุดดินขายอีกไม่ใช่นะครับ ตรงนี้มันสูงนะครับเพราะว่าเขาขุดร่องน้ำแล้วเอามาถมนะครับ ร่องน้ำนี่ไม่ใช่เขตเรานะครับ เป็นเขตของข้างๆอ่ะเดี๋ยวผมหมุนตัวนิดนึง อ่า ท่านมองมาดิท่านเห็นบ้านหลายหลังไหมล่ะ อ่าดูความเจริญเนาะแล้วกันแต่ป่ามันบัง เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ อ่ะไป เนี่ยจะมีเสาประคองเขตตลอดเวลา เสาด้านข้างนะครับ ยันท่านท้ายอะฮะ หัวกระท้ายเท่ากันนะครับหัวกระท้ายเท่ากันหมด ดินอย่างนี้ผมก็ว่ามันโอเคนะ ข้อเสียคือมันต่ำกว่าถนนแค่นั้นแหละแต่ผมว่ามันเป็นสภาวะที่ปกติอะครับถนนมันมาที่หลังที่พื้นที่มันอยู่ดั้งเดิมไง ธรรมดาครับเขาไม่ได้สร้างถนนแล้วก็มาถมดินให้ในที่ซะที่ไหนแล้วใช่ไหมล่ะ เขาสร้างถนนเพื่อเขาก็ถมถนนไปนะครับ ถ้าใครมั่นใจดูคลิป มัดจำสองหมื่นก็ได้นะสิบห้าวันนะครับ สิบห้าวันไม่เอาก็ก็หลุดไปก็แค่นั้นเองครับหรือจะมาชมก่อนแล้วมาจำก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยเห็นไหมท่านเห็นไหม เขามีหลักประประคองอะหลักเขตอะ บอกขอบเขตตลอดเวลานะครับ อ่ะตรงไปยันด้านท้ายเลยอะ กล้องจะสั่นหน่อยนะเพราะว่าเห็นอย่างนี้เดินยากนะครับ เดินยากเพราะว่าดินมันฟูไง คำว่าดินฟูนี่ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะนะ คือดินมันไม่ได้แน่นอะเอามือ กำออกมานี่ก็คือร่วนซุยอะไม่ใช่ดินทรายนะครับแถวนี้ไม่มีดินทรายนะครับ แปลงนี้ก็ใกล้ตัวจังหวัดเลยอะนะ นานๆจะได้มารีวิวที่บ้านเกิดสักทีนึง ไม่ค่อยได้มาครับพลัดถิ่นไป ไปรีวิวต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่นะครับ เนี่ยก็มีเสาปูนตลอดนะ ถ้าน้ำช่วงน้ำหลากนี่ในร่องนี้ก็มีน้ำนะ อ่ะ มาถึงตรงนี้ นี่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  แล้วก็ตีกรอบไป เนี่ยกว้างไหมล่ะ เจ็ดไร่เนี่ยนะฮะ เนี่ยหมดเนี่ย สี่จุดสี่ห้า ล้าน ไปเดินออกไปพร้อมกัน ให้ดูข้างหลัง อ่าข้างหลังนั่นหมู่บ้านทั้งนั้นแหละครับเขาเรียกว่าสายรอง ป่ามันบัง เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีหลักบอกตลอดเวลานะครับ อ่ะลองดูนะครับ ใครใครโอเคอ่ะก็ลองดูแล้วกันนะครับ เป็นหนึ่งในทางเลือกของท่าน ท่านดูดินแล้วกันนะเขายังไม่ได้ปลูกอะไรนะครับ ไม่รู้ท่านซูมมาแล้วนะยังเห็นรถอยู่เลยนะวิ่งบนถนนขวักไขว่เลยนะครับ อ่ะไป ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะ ครับหลายๆเกือบล้านคนแล้วที่ติดตามผมบอยเศรษฐีนคราชนะครับขอบคุณมาก ทุกช่องทางเลยนะครับ นี่หลักประคองเขต ใครที่ไม่มั่นใจกลัวระแวงว่าเอามาแล้วน้ำจะทงน้ำจะท่วมอะไรต่างๆเอาที่ท่านสบายใจแล้วกันนะครับหาข้อมูลเอาแล้วกันนะครับ เนี่ยถึงนี่ครับ เนี่ยคือขอบเขตเกือบรอบอะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับ ไปเราเดินออกไป สองร้อยกว่าเมตรนะครับ ผมขอเดินในที่นะ เมื่อกี้เดินคันที่ เดินในที่มันเดินยากอยู่หน่อยนึงเพราะว่า ดินเขาไถไว้มันเดินยาก เนี่ยท่านสบายใจได้ครับมีหลักบอกรอบสี่ด้านเลยเหมือนสนามมวยอ่ะ ครบหมดสี่ด้าน เดินกันไป ปลูกบ้านได้ปลูกสวนได้สบายสบาย อ่ะซูมดินเอาแล้วกันครับ ท่านต้องลองมาเดินมาสัมผัสดูว่าชอบไม่ชอบอ่ะนะ ลองมาเดินดูก่อนแล้วกันครับ บางทีดูในคลิปมันก็ไม่ได้ให้อะไรมากมายนะฮะดูแค่ คร่าวๆนะครับ เห็นรถไหมล่ะ อ่าเดินไกลๆรถยังไม่หยุดอะครับ เป็นเส้นที่สองเลนก็จริงนะแต่โอ้โหรถเยอะเหลือเกินอนาคตนี่อาจจะขยายนะครับ เพราะว่ารอบข้างเขาขยายกันหมดแล้วนะครับ ท่านอยากรู้ว่าแถวนี้มันเจริญไม่เจริญท่านต้องขับรถมาท่านต้องขับรถไปดูเส้นทางก่อสร้าง รถไฟรางคู่ลอยฟ้ามันเป็นยังไงนะครับ ใช้คำว่าลอยฟ้านะแต่ไม่ใช่รถไฟฟ้านะ ไป เดินกันไปเรื่อยๆ มะพร้าวนี่ไม่ได้อยู่ในเขตเรานะครับ บางต้นอยู่บางต้นไม่อยู่นะเนี่ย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  ตะวันตกนะครับผมพยายามบอกตะวันตกนะฮะทิศนี้ ถ้าใครปลูกบ้านหันหน้าเข้าถนนเนี่ยบ่ายจะร้อนเช้าจะร่มครับ หรือจะปลูกขวางก็ได้นะ คืออันนี้เป็นทิศเหนือไงหันหน้าไปทางนี้ก็แล้วแต่ท่านครับ แล้วแต่ท่านเลย เดี๋ยวผมพยายามจะเดินเฉียงให้นะท่านจะได้เห็นบรรยากาศ ถ้าเดินเลาะคันเขตนี่มันก็จะไม่เห็นบ้านหลังใหญ่ไงอยากให้เห็น ใกล้มากบางทีมันไม่เห็นนะฮะมันออกไกลๆบ้าง เนี่ย กระแตแต้วแพท ไปที่ไหนเจอที่นั่นครับ ผมว่าถ้า คนที่กำลังจะมองแล้วมีครอบครัวใหญ่ๆนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ เนี่ยบ้านหลังใหญ่ ดูแล้วมันอบอุ่นดีไงมีเพื่อนบ้าน เดินยากมากครับนานๆผมจะบ่นว่าเดินยาก ไปเดินขึ้นคันตอนนู้นก่อน ท่านต้องมาเดินนะ จุดที่ผมยืนเนี่ยท่านลองมาเดินได้ทั้งผืนแล้วท่านจะ คิดว่าผมพูดจริงหรือพูดเล่นไงมันเดินยาก พอดีมันมันฟูเพราะก็ไถไว้ไงฮะดินมันยังไม่แน่น อ่าแต่ถ้ามาเดินบนเนี้ย มันเดินง่ายครับ เนี่ยผมพยายามจะเดินออกไกลๆท่านจะได้เห็นบ้านหลังใหญ่ไง มะพร้าวเนี่ยอยู่คันเขตแล้วกันพูดง่ายๆอ่ะนะ ไปไปส่งกันข้างบน สิบห้านาทีละ จริงๆไม่ได้ตั้งใจมารีวิวนะ วันนี้ตั้งใจจะกลับบ้านมาลพบุรีไงฮะก็เลยผ่านมาก็เอาซะหน่อย ไม่เสียเที่ยวครับ จริงๆผมไม่คนลพบุรีนะแต่ไปรีวิวแถวกาญจนบุรี สุพรรณบุรีอะไรนั้นแถวนู้นบ่อย สำเนียงเลยออกไปทางนู้นไปแล้วนะฮะเนอๆไปแล้วครับ อ่ะเดี๋ยว มีหอบครับ ไอ้ร้านข้างย่าข้างหน้านี่สีเขียวนี่ของเราหมดเลยนะครับ ไปเดินออกไปกัน มะม่วงนี่ของเราจะจะ ไม่มีอะไรเนาะเห็นเห็นทั้งหมดไม่มีอะไร บ้านนู้นยังมีคราบน้ำท่วมอยู่เลยประมาณหัวเข่านะแสดงว่าปีห้าสี่เนี่ยที่บ้านผมชั้นสองนะแต่ที่นี่น่าจะหัวเข่าอะครับ เพราะบ้านผมติดแม่น้ำไงติดแม่น้ำมันมีข้อดีข้อเสียไง ข้อดีคือเวลาน้ำไม่ท่วมมันก็ร่มเย็นไงมีสายน้ำ นั่งเล่นนอนเล่นเล่นน้ำได้นะครับแต่ฤดูน้ำก็ต้องทำใจหน่อยเวลาท่วมกันหนักกว่าคนอื่นเขาอะ มันนึกมีมีดีมีเสียไงฮะแม่น้ำลพบุรีฝั่งนู้นครับ จากนี่ประมาณสักห้าร้อยเมตรนะฮะ จากขนานถนนเส้นตรงนี้ไปนะครับ ไปส่งกันข้างบนอีกครั้งหนึ่ง แล้วลองดูที่ว่ารถมันเยอะยังต่อเนื่องอยู่เปล่า เส้นนี้เป็นอีกเส้นนึงที่ผมวิ่งบ่อยไง ผมเลยค่อนข้างจะรู้ว่ารถมันเยอะครับ กล้องสั่นนะฮะวันนี้ขอบอกเลยว่ากล้องสั่น เหตุผลคือ <laughs> ผมใช้ใช้รองเท้าแตะรีวิวครับ ไม่ได้เตรียมตัวมาไงมันเลยยุบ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 อะฮะ ไป ขึ้นข้างบนอีกรอบหนึ่ง ก็ขออวยพรนะขอให้ทุกท่านที่กำลังจะหาที่ดินอยู่นะครับที่กำลังก่อร่างสร้างตัวอยู่ ตั้งใจนะครับขอให้มีความสุขขอให้สมปรารถนานะครับอย่าท้อแท้นะครับสักวันหนึ่งก็เป็นวันของเราอ่ะนะ นะครับ คนขยันนะครับคนตั้งใจได้เปรียบเสมอครับ อ่ะหมุนตัวอีกรอบหนึ่ง โอเค หมุนตัวเสร็จก็ขึ้นถนนเลย ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับแปลงนี้เจ็ดไร่นะครับ สี่จุดเจ็ดห้า ล้านนะครับ ถ้าโอเคก็รังวัดกันก่อน แล้วที่ไปว่าเขาไปโอนที่สำนักงานที่ดินนะนะ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมเปลี่ยนนิดนึงนะ เป็น S I B O Y เลขแปดนะครับ แค่นี้เอง S I B O Y เลขแปดนะครับ ตรงเนี้ยเลยไปหน่อยนึง เลยเนี่ย ก็ข้ามสะพานได้ละ อ่ะ นี่คือบรรยากาศข้างนอก มีร้านกาแฟด้วย อ่ะโอเคไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะร่ำรวยร่ำรวยนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะ จากผมบอยเศรษฐีนคราชนะ สวัสดีครับ